อ่ะ สังเกตสีหน้าของ กบนะครับ เพราะว่าเขาจะ ค่อนข้างจะทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ กบครับตอนนี้ผมให้โอกาสคุณละ คุณมีอะไรที่อยากจะพูดกับ คนที่คุณปลื้มไหมครับ พูดตรงนี้พูดตรงนี้พูดตรงนี้
ครับไม่มีครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรบอกนะเดี๋ยวโทรบอกอีกที
นี่ถ้ากันไม่ขวางเนี่ย เข้าไปสวัสดีแล้วนะครับ
ครับ อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงให้กับมันมีอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เป็นเพื่อน ที่น่ารักของกันมากๆนะครับผมวันนี้ก็มา ร่วมกับงานวันเกิดของกันด้วยมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนคนนี้ไหมครับ
พูดไปแล้วนะคะ Happy Birthday
แค่นี้เหรอ
ขอให้การมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นตอนนี้เขามีหน้าที่เป็นคริสใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นปันด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นวนัทด้วยใช่ไหมคะ หลายตัวละครมากๆยังไง ก็ขอให้การทำหน้าที่ให้ดีที่สุด การงานการเรียนแล้วก็สุขภาพ ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีๆด้วย เป็นเพื่อนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ครับ ครับ คุณแม่มีอะไรจะพูดกับมันอีกไหมครับ ไม่มีเหรอพ่อ โอเค ครับ ไม่เอาอย่าซีเรียสดิไม่เอา มาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
โอเคนั่งเงียบกันหมดเลย
ร้องเพลงกันเร็ว
โอเค
มา
ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ
เอาละครับผมวันนี้ครับเรามีเพลงมาฝากครับเป็นเพลงที่เรา
ต้องลืมแล้ว
เคย ร้องด้วยกัน
แต่ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่ามันมีร้องเพี้ยนมาก
ตอน แต่ไม่สำเร็จครับ ครับ มีเพี้ยนผมก็ยิ่งเพี้ยน
วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันพรุ่งนี้เปลี่ยนไปเท่าไร ไม่รู้เพราะฉันไม่สนใจ ไม่ว่า
จะงามเพียงใด
แต่เมื่อร้อนหรือหนาวเท่าไร ก็สุขในหัวใจ เพราะมีเธออยู่
เสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ฉันมีเธออยู่
อยู่วันนี้ที่ฉันมีเธอ มันก็ฝันเป็นจริงทุกอย่าง เพียงเท่านี้ก็พอแล้วหัวใจ
พอแล้วหัวใจ
ไม่เคยคิดต้องการอะไร ไม่เคยหวังให้ใครเข้าใจ ขอเธอคนเดียวที่รู้จัก ไม่อยากรู้วันพรุ่งนี้ มันจะมีเรื่องราวอะไรที่มาเปลี่ยนฉัน เพียงตรงนี้
มันคงไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
เพียงตรงนี้ สำหรับฉัน
สำหรับฉัน
ไม่ต้องการมากมายอะไรเกินไปกว่าเธอ เพียงตรงนี้คนเดียวที่สำคัญ เพราะฉันมีเธออยู่ข้างใน เพราะฉันมีเธออยู่ข้างใน เพราะฉันมีเธออยู่ข้างใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ รักด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ผมมีความในใจจะพูด ผมพูดเล่นไม่มีอะไรหรอก โอ้แม่นั่งเกรงเลย อ่ะนะครับก็ อยากจะบอกว่าผมดีใจแล้วก็วันนี้ขอบคุณมัดหมี่มากๆที่มาเป็น เพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดของกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ขอเสียงให้กับมัดหมี่อีกครั้งหนึ่งครับ มัดหมี่เป็นคนที่น่ารักมากนะครับเป็นคนที่ ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นมากๆ
ขอบคุณมัดหมี่ด้วยครับ
ยังพูดไม่จบครับยังพูดไม่จบนะครับก็ จะบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็แบบเกรงใจเหมือนกันว่าจะมาดีหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากมาทุกๆปีที่เป็นวันเกิดของกันนะครับผมแล้วก็เขาก็ห่วงความรู้สึกของหลายคนอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเราก็เป็นมิตรภาพที่ดีของความเป็นเพื่อนอยู่แล้วนะครับใครจะว่าอะไรก็ไม่สนใจนะครับ ขอบคุณครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่า เท่ไหมพ่อ นี่แหละผมพยายามทำทุกอย่างให้ลงตัวที่สุด ดังสุภาษิตที่ว่า
เรือ โซชิต้า
มา ฟังเพลงต่อดีกว่า นะครับ